อืม ถึกตาอ้าย สบายดีป่าลุง
สวัสดีพี่น้อง
ไปดีไป ละสบายดีปะลุงไหมลูก
โพดโพ
มังกร
แทงตาอ้ายนะ
นี่สบายดีปะลุงบ่ได้เห็นเลยเห็นละอันน่ะ
เอาสาดมานู่นเด้อนะเพื่อนนั่นนะ
หมอในมุด หมอในมุดจักดอกสบายดีนะ
มาปูตรงนี้
บริสุทธิ์ไผ
ฮะ
เสือน้อยเฮ้ย
นี่จะหมดยัง
เสือน้อยบ่
เออแซ่บบ่
เออปากมันมีลายอยู่
แซ่บ
ลุง
เจ็บ
ลุง
เห็นแหละ
อย่าเอาตีนไก่อ้าย
อืม ธรรมดาบ่ว่าอ้ายเฮ็ดคืนแบบ
อ้ำเอออ้ำ
อืม
เอาเตอะอ้ำอ้ำ
อืม
อ
เธอ
บอก
ืม โอ้ย
เออบอกเขา
น้องขอหนูไปสองอัน
<chuckles>
น้อง
น้องขอไปสองงาน
เสือน้อยค่ะ
น้องคอแบบน้องคอว่าน้องน้องว่าวได้ไหน
เอ้ยเอ้ยน้องหนูก็หยุดให้น้องก็ไปคุย
อืม
ไปจิ้มตีนอ่ายแล้วบอกเอาได้อลูกโอ้ยมึงเห็นมันเป็นน้ำจิ้มบ่
นี่นะ
อันนั้นเอื้อยเอื้อยเอาให้เนี่ย
เออ
ช็อกโกแลต
เออลายอันเนาะทงหนึ่งเนาะ
ของอ้ายลูกของอ้ายได้
อันนี้ของใครเนี่ยไปกินเลยเด้อ
น้องน้อง
โอ้ยมังกรมันมากินดอกแขวว่าทีเหียน
มันเจ็ดทงหนึ่งในลูกวัน
น้องเอาไปแล้วตอนนี้
ยักยังวะว่าอะไรแก
เบิ่งไปพนักงานบ้านข้างหน้ากินบ่
เอา มันกะซีอันนั้นเด้
สีเขียวกับสีส้มมาเด้ มันออกสีส้ม
มันมีสามโหลด
เปิดยัง
ใส่ร้อยไปแล้วให้น้องมาลูก
ไปทำ
ให้น้องนะลูกเนี่ยนี่น้ำเอื้อยนี่ลูก
แล้วสิเฮ็ดหยัง
อีแม่เลาสิเฮ็ดส้มปลา
หวยผมเสร็จจะบ่หมอเลยเฮ้ย
มึงดูตระกูลบ้านสีเขียวพี่น้อง
โอ้
สอง สี่ หก คน
ทายาท
พอแค่นี้นะ
มี
เจนี่นะ
แต่
โอ้ น้อยๆ
ยิงยิงสามใส่สาม
พี่น้อง น้อยๆกว่าหมู่นะ เอ้า บ่ได้ธรรมดา
ลุง
ยังเหรอฮะ
เออ
ถามบ่
บ่แซ่บบ่ขนมน่ะเอาอีกบ่
มันหูเลยกินน้ำลุงมันกระแทงน่ะง่ายง่ายมาก
บ่
จับจับจับ
เออบอกมาเลย
จะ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 
ขอบใจเด้อลุงบอก
คือว่าอันนี้เลยเนาะ
โอ้
คือว่าขอบใจลุงเห็นไหมนะทูจ้าลูกทูจ้าขอบใจลุงเห็นไหมทูจ้าลูกจ้า
ขอบใจเด้อลุง ลุง
ถูดูฮะถูดู
ทูทู นี่มาค้ำได้ขนมนี่ทูเอาทู
ถูดูเอ
ทูลุงมานี่ทูลุงสบายดี
อ
อืม
อ้ายก็อ้าย
อืม
บ่บ่เผ็ดให้ก็อ้ายเผ็ดก็อ้าย
แพงอ้ายแพงอ้าย แพงอ้ายเห็นไหมนะแพงอ้าย
มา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 เข้าฉากแล้วเร็ว มานะ มีเวลาจำกัดนะนี่ มานั่งพี่
เคยใหญ่เอ้ยมนเด้อมน
<coughs>
มนอยู่น่ะ
โพดโพ
ได้หลังล้างไหม
มันสิขาหมูให้กินแมลงนี่สู้เคยเคยนั่น
อ่ะยืนขึ้น
ยืนขึ้นลูก
เด็กๆมาอยู่ข้างหลัง
ยืนขึ้น
อ่ะเนาะ
ยืนสิ
เอาแสดงว่าเขาเตี้ยเขาได้เขาเขาได้อยู่หนาได้เนาะ
น้องมาอยู่พี่
สวัสดีพี่น้อง
มันแจกมัน
ยืนนะบ่
ยืนบ่
ยืนมาสิเห็นเบิดติ
มามาครับลูกมา
เป็นยังสิบ่เห็น
เอา
เขาแถวเขาแถว
อะไรมันก็โอ้ยนั่งก่อนก็ได้
ลาลามา
ยับใครอีกยับใครอีก
มันยิ่งอยู่แต่มันยิ่งพี่อ้าวยืนเฮียงนอกพี่มา
อืม
เออ
ยายอ้วนพยายได้อยู่หัน
สามคนร้านสาวนี่ จื้อเอื้อยไม่ได้เด้อ
โอ้ยปุดาก็ตามแท้
ลาลามันเด้
นี่แหละ
ลาลามันถูกลงไปลง
ดีวะ
ลงมา
โอ้ยบ่เห็นผู้ทางล่างซ้ำผู้อยู่ทางล่างบ่เตี้ยกว่าหมู่
อย่าไล่ได้เตี้ย
เดี๋ยวไล่เตี้ยกว่าหมู่บ่เห็นซ้ำ
ผู้ครับผู้เลี้ยงกล้อง
ลูกสาวสี
เข้ามาค่ะ
ข้างล่างก็ได้มันจะได้
กลัวแล้ว
ได้เออมองเห็น
ผู้เฮ้ยเบิ่งผู้
เนโนพอดีเลยนี่เอามึงกดตัวนี้น
อันนี้มีเงียบไหม
หนูกดอะไรบัดนี้
เรียกพวมร้านเมืองนี้
จับขนาดนี้
ำมึงก็บอก capture แล้วมึงก็ถ่ายโลดมันสิอยากหยัง
เอาต้นไหนออกก่อนที่ก็เอาต้นออกก่อนให้
Capture
แคปเจอร์
บอง
มันสิได้ยินเสียงหนึงอยู่บ่
บ่ได้ยินเสียงกัน
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม capture เอาคือบ่ถ่ายสักกุณาตัวนี้
Capture
เออพี่บาท
Capture บองมึง
บ่ได้ซะ
มันขึ้นอยู่นี่
บ่ขึ้น
มันไกล
มันไกลเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวหนูทำกดถ่ายเอาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามข้างนี้ข้างนี้
เอาปมือ
แนมแนมแนมกล้องแนมกล้องค่ะแนมกล้อง
ไอ้ไม่พวมร้านพวม
บ่รู้นะ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยจะผากล้านนะนะเออ
ฝึกอยู่เบิ้ง
แป้งลูก
เอาขึ้นรถ
นี่แป้งเซยมากเลยซื้อ
เดี๋ยวบังลูก
ทีมงาน
เดี๋ยวบังเอื้อย
อันครอบครัว
ไอ้ไม่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค
เสียงกูจะสิเห็น
โอ้โห
ตั้งแต่แล้วว่าอู้ได้แล้วค่ะ
เจ้าเซ่ในเฟซเลย
เบิ้งเบิ้งกูเบิ้งให้นี่ก่อน
จะเดาหมูเสียได้เนาะ
เขาเห็นอ่ะงงเขาเห็นยังวะ
กระโดดขาสี่กระโดดเลยหลาย
โอ้โห
อืม
มึงดู
ร้อนอยู่
หน้าไพ่ขี่ไล่ก็ว่าไปเบิ่งเอาเองเด้อค่ะ
นางร้องมาดิ
อันนี้
นั่งลอง
กินขนมซุ้ม
เออนั่งข้างล่างนี่แหละน้องเบนนี่น้องน้
อ่าแนวนั่งแนวนอนแนวแนวนั่ง
ำนี่คิดว่าอีกสองสามปีมันใหญ่ขึ้นกว่านี้
อีกสองสปีกับแยกย้ายกันไปเลย
โอ้ยเกิดแม่นบ่เห็นหน้าของบ่เคน
เกือบไม่เห็น
เป็นการรวมตัวพี่น้องเลยเนาะแบบครบเลย ดูสิ ก็ตายายยังอยู่กับโอ้ยยิ้มเปิดเปิดแล้วมันมีความสุข
ไม่บอก
มีแต่โทรศัพท์นะมีแต่เอาฝากไปเลยแม่นบ่หรือไงนะ
ขายตัวทุ่งไซนั่นเลยลุง
อืมเอาไปเลยโลด
อร่อยไหม
เวลานั่นก็โอนมา
แต่ว่าขนมอันเดียวกัน
เอาเอาแค่นี้ก็พอ
เขาบอกมึงเทศเหตุเป็นนะไปอันหนาตู้ก็ได้ ไปสแกนอยู่หน้าตู้
ทำไมอีเม่พาไป
อ้าขี่ลูกแอะขี่งัวโอ้
เข้ามาพี่ลูกเข้ามาพี่
เบิ่งในอัน YouTube เอาให้แม่เบิ่งใน YouTube เอา
เขาเห็นเป็นอยู่เนาะ
เออวิธีมันนะ
ถูกยังอีกลูก
ดูสิหัวลายนี่
จ้าทำไมลูก
จ้าจ้าจ้า
จ้าขันเด็กอะไรขนมนะ
เดี๋ยว
โอ้ยใหญ่กว่าหมู
โอ้
พระเอก
ผ่านนะกล้อง
เปื่อยเปื่อยโอ้
เอาสู้ได้กินขนมแล้วบ่ได้ซื้อของทานกูแล้วสะเนาะ
โอ้ยมือนี้งดมือนึงลุง
ใครจะกินเป็ดยังเมื่อคืนซูเคยกล้า
เฮ้ยเอาก้อนหมูเลยพี่น้องเอ้ย
ยังกินอันดับหนึ่งเลย
มันน้องมานางมัน
เส้นก่อนกลับลงเลยบ่
ค่านะทูไปทูมาอยู่กับขี้ดินนะขนมนะ
เฮ้ยดึงสายขึ้นมาร้อยลูกก็ลูก
ขยะ
สายขึ้นมาบ่บักคำ
มันสิมันสิไหลไปลงไป
เป็นยัง
ตอนแรกทำอะไร
มานั่ง
ฮะไปซะแล้วนะ
เดี๋ยวไปเอาไปเอาหินตรงนั้นนะ
มันจะมาเสี่ยงใส่หัวแม่นะเบิ่งเด้อ
ระวังเด้อระวังเด้อ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มามามาล้างเนาะชอบอยู่จะนั่งลอยได้
มาเลยมาเลยครับ
ว่าไง
ลุงเลยมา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 ได้เร็ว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 
มึงดูส่งไอเทนนะ
เร็ว
จะสิเห็นกีเลย โอ้ย กระเทยเถาอืม
เอากินกินปลากะเดี๋ยวหนูจะเอาอย่างก็ไปว่านะขออย่างก็หนังหนังอย่าง
ป่าบักคำนะเนี่ยเรากับบักเทนอยู่จินอนก็ขึ้น
ขอหนังคุณท้องให้เพิ่นนะขอมันมันเด้
กะ ใครจะดัง
ขอขอส่วนท้องส่วนหนังส่วนเนื้อมันไม่เอาอ่ะ
ยังมาพี่ดังคืนเลยอ่ะเนาะบ่ได้ก็ไปกินขยะลูก
ขนมไปเลยเหรอมัน
ไปแล้วก็มาใหม่
ขอส่วนท้องนะ
มาพี่มาพี่
นี่อ่ะ ใครอ่ะ
ไปเทน
ฮะ
บ่จื้อซ้
พอใหญ่ฮะเด้ลูก
ำบ่จื้อเจ้าของอีบ่
อืม
ขี่ก้อน
อะไรอ่ะจำไม่ได้
อืม
นี่ยังน้อย
ไปบ่จื้อเสือเจ้าของ
เสือที่รอยให้มินนี่ไปไงเลย
ตาแม่น่ะ
เสือที่เขียวให้มิน
ย้ายไปเรื่อยๆนะ
ตาใหญ่ใหญ่ตลอดเนาะมีบ่
โอ้ยเสือเข้าบางเทนน้
หลายรูปเลยนี่หนู
ำจักไปหอดใช่แหละ
ลงมองมึงอ่ะตัวแย่แท้ใครเนี่ยกินไหม
แก่ไม่ได้ อันนี้ก็พอเลยที่ได้กินดินเต็ม
กูก่อยกินเนาะ
ก็แก้จัง
เด้งลายทงเถอะคุณอ่ะกิน
โหเพิ่นแต่ยังน้อย มันเป็นตะแพงใหญ่มากแล้วเป็นตะสั่งว่าบ่ได้ฟังความ
แต่ละตุ้งนั่นรสชาติเหมือนกัน
ขนาดแม่ด่าเก่งสำนี้นะ
เอามาเสื่อง
แม่นี่ตอนพาไปเซฟอีนะ
แต่ละแต่ละทุ่งมันคนละรสเนาะอันสีดำเป็นช็อกโกแลต
โอ๊ย คุณตื่นมา อีหยัง แกส่งมาตีอันนั้นนะ
เอามาดมมา
โอ๊ยโอ๊ยกุ๊ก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  กูหันกล่องนี้ ลูกขึ้นไหมฮาวะ
ที่มันจะรอประสบการณ์เลย
โอ้
เหมือนกันเนี่ยเราประสบการณ์เพียบเลย
นั่งเนียนนะฮะบ่ได้หูเรื่องหยังนะฮะ อันถามบ่หูเรื่องหยัง
ว่าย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 
ดากอีมึงเด้อผู้
ปูนว่านี่ก็สิไปน้ำอ้าย
ถอดเกงมาไหนเมื่อกี้เรียบบอก
ไปลุกลุกย่างแล่นน้ำไม้เร็วเร็ว
ย่างแม่งทำกัน
ย่างน้ำไม้เร็วเร็ว
อ่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ลุกขึ้น
เปิดนะ
ย่างน้ำไม้ โอ้ยฝนตกมาเขาว่าไปแล้ว
ตะกี้มีแต่ป่ะป่ะยังกับยังเคยอาม่าเนาะ ก็ต้องมาช่องเขื่อนนี่โลด
เริ่มภาษาเวียดมาแล้วภาษาเวียดเริ่มขึ้นแล้ว น่ะน่ะ
ไปใส่
จับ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 
อย่าไปใส่
อืมเห็นไก่น้อยไหมไก่น้อยแต่อะไรเป็นเรื่องภาษาเวียดนะ
ย่างไปน้ำไม้ไปไป
สี่ตีละสี่ไป
นี่มาอย่างไม่ใช่ มีมาเลย
โอ้
เดี๋ยวอ้ายมาเลยละ
พาลูกพาลูก
นี่นี่อ้ายมาเลย
มันเบื่อ
ไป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 
อีแม่อย่าลืมมาอาจารย์คล้องนะแม่เด้อ
แม่ทำอะไร
แม่กำลังจะทำปลาส้ม
โอ้แม่ทำเป็น
โอเคพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงสำนีก่อน
มันจะขมนะ
นี่ก็จะเป็น ทายาทของครอบครัวบ้านสีเขียว มากันครบหน้า ห้ามมีมาเพิ่มอีก
ใครจะเอาน้อง พอแล้ว
ห้ามมีมาเพิ่ม
มินกับติ๋งอาจจะเพิ่ม
ไม่ไหวแล้ว โอ้ย มามือนี่เดี๋ยวตักเงินดีกว่าโว้ย ใช่
มินนี่
วันนี้มากันครบแล้ว
เตรียมเอาให้ดี
ตักเงินดีกว่า คลิปต่อไป
เตรียมเตรียมมินนี่เตรียม
อืม เสียมันยากกว่าเก่าบันนี้เกมมื้อนี้
ติ๋งอยากตากเหรอครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะทำให้ เดี๋ยวจะทำให้เกมยากขึ้นกว่าเดิม
มาลุ้นกันพี่น้องมาลุ้นกัน
มาลุ้นกันพี่น้องมามามา ตักเงินดีกว่า
น้องเลยนะ